สวัสดีครับ ผมไปจาก POSPOS นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อเครื่องสแกนบาร์โค้ดว่าเอ๊ะร้านค้าเรามีขายสินค้าที่มีบาร์โค้ดนะครับจำเป็นต้องใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดเนี่ยเราจะเลือกซื้อรุ่นไหนดี เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดร้านค้าของท่านเนี่ยขายสินค้ามีบาร์โค้ดที่เรียกว่าเป็นบาร์โค้ดแบบมาตรฐานมี สิบสาม หลัก แล้วขนาดเนี่ยก็เป็นขนาดแบบทั่วไปนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มาก เรียกว่าเป็นบาร์โค้ดแบบมาตรฐานละกันอ่าอันนี้ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกเยอะมากก็ได้นะครับเพราะว่าเครื่องสแกนบาร์โค้ดส่วนใหญ่จะใช้สแกนบาร์โค้ดประเภทนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดร้านค้าของท่านเนี่ยมีบาร์โค้ดที่ค่อนข้างที่จะพิสดารนิดนึงอ่ายกตัวอย่างเช่นอ่าอันนี้จะเป็นบาร์โค้ดแบบบาร์โค้ดลังมี สิบสี่ หลัก แล้วก็ไม่ใช่สีดำบนพื้นขาวด้วยนะครับสีเขียวอันนี้ก็แบบนึงบาร์โค้ดที่มีขนาดเล็กมากๆโดยเฉพาะพวกร้านเครื่องเขียนร้านขายยาเนี่ยหรือว่าร้านเครื่องสำอางเนี่ยครับบาร์โค้ดมันจะเล็กมากๆอันนี้ก็ต้องเลือกซื้อต้องเลือกดีๆหน่อยหรือเป็นบาร์โค้ดประเภทที่แบบมันอยู่บนพื้นผิวที่ไม่เรียบนะครับ ยับยู่ยี่แล้วก็สะท้อนแสงหรือว่าแสงผ่านได้ด้วยแบบนี้นะครับอันนี้อาจจะต้องพิจารณาในการเลือกดีๆหน่อยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเครื่องสแกนบาร์โค้ดเนี่ยเอาตั้งแต่แบบราคาระดับล่างๆนะครับไม่แพงมากราคากลางๆขึ้นมาหน่อยนะครับรวมจนถึงเครื่องสแกนบาร์โค้ดที่ใช้งานในระบบอุตสาหกรรมที่มีราคาค่อนข้างสูงมากเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสแกนให้ดูเลยว่าแต่ละราคาแต่ละประเภทเนี่ยมันสแกนต่างกันยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเอาเครื่องสแกนบาร์โค้ดมาเทียบสามตัวนี้นะครับโดยจะเทียบจากเครื่องสแกนบาร์โค้ดที่มีราคาประหยัดที่สุดแล้วก็ไล่ไปเลยนะครับเดี๋ยวจะ test ทีละอย่างว่าเอ๊ะตัวนี้ราคาประหยัดสุดสแกนเป็นยังไง ราคานี้ราคากลางๆสแกนเป็นยังไงตัวแพงสุดทำไมมันถึงแพงแล้วมันดียังไงก็เดี๋ยวมาเทียบให้ดู เดี๋ยวมาเริ่มทดสอบกับเครื่องสแกนบาร์โค้ดที่เป็นราคาประหยัดสุดก่อนนะครับโดยจะเริ่มจากบาร์โค้ดชิ้นแรกนะครับจะเป็นบาร์โค้ดมาตรฐานนะครับพื้นขาวสีดำสิบสามหลักแล้วก็ขนาดเนี่ยก็ไม่ได้เล็กหรือใหญ่จนเกินไปนะครับเรียกว่ากำลังดี นี่สแกนติดปกตินะครับ ใกล้ๆก็ติดห่างมาหน่อยก็ยังติดนะครับอ่าแล้วก็สแกนแบบติดแบบ เร็วด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับมันจะเป็นบาร์โค้ดที่มีขนาดเล็กลงมาอีกนะครับอ่าถ้าดูจากในคลิปเนี่ย บาร์โค้ดอยู่นี้นะครับจะเล็กเลยเดี๋ยวลองมาสแกนดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันมีอาการแล้วเนาะสแกนจะติดยากไม่ติดตอนนี้คือไม่ติดนะครับ อ่ามันจริงๆมันสแกนได้แต่มันต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับ อ่าถ้าห่างๆมาหน่อยมันจะเริ่มไม่ติดแล้วหรือถ้าเกิดมือเราสั่นเนี่ยหรือว่ามันสั่นอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยติดแล้ว อ่านี่คือจะจะจะมีอาการแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับมันจะเป็นประเภทบาร์โค้ดที่ไม่ให้สีดำนะครับพื้นขาวก็จริงแต่ว่าตัวบาร์โค้ดเนี่ยมันจะเป็นสีอื่นนะครับอย่างนี้บาร์โค้ดสีเขียว อันนี้มีผลนะครับมีผลต่อการสแกนติดดีไม่ดีนะครับเดี๋ยวลองเอาตัวประหยัดยิงดูนะครับ เห็นไหมครับ มันติดแต่มันต้อง มันจะมีอาการประมาณหนึ่งนะครับ ลองถ้าเกิดบาร์โค้ดมันแบบเหมือนมันมีเคสที่มันยับยุยี่อย่างเงี้ยมันจะเริ่มไม่ค่อยติดแล้ว เนี่ยครับ มันจะต้องกางให้มันแบบให้มันคลี่ๆเป็นให้มันเห็นทั้งหมดเนี่ยมันถึงจะติด ซึ่งบาร์โค้ดประเภทนี้นะครับบาร์โค้ดสีบนพื้นขาวนะครับแล้วก็วัสดุมันมีอาการแบบ ไม่ยับยุยี่ไม่เรียบแบบนี้ครับมันก็จะส่งผลต่อการยิงได้ อันนี้ก็แบบหนึ่ง บาร์โค้ดตัวต่อมานะครับก็จะเป็นบาร์โค้ดประเภทที่เป็นบาร์โค้ดลังนะครับพื้นก็ไม่ใช่สีขาวนะครับพื้นก็จะเป็นสีกระดาษแบบกระดาษสีน้ำตาลแบบนี้ครับแล้วก็บาร์โค้ดไม่ให้สิบสามหลักด้วยเป็นบาร์โค้ดสิบสี่หลักนะครับ อันนี้จะเรียกว่าสแกนแทบไม่ติดเลย ไม่ติดเลยดีกว่าครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเครื่องสแกนบาร์โค้ดราคาประหยัดจะสแกน ไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็บาร์โค้ดอันนี้ด้วย อันนี้จะอยู่ในหมวดบาร์โค้ดขนาดเล็ก แล้วก็พิเศษตรงที่เส้นเส้นบาร์โค้ดเนี่ยบางกว่าบาร์โค้ดปกติด้วยนะครับ อ่าซึ่งสินค้าแบบนี้จริงๆก็หาหาเจอได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ก็มี มีให้เห็นซึ่งถ้าเกิดใช้เครื่องบาร์โค้ดที่มันไม่ได้มาตรฐานหรือราคาประหยัด มันจะเกิดเหตุการณ์ที่มันสแกนไม่ได้เลยขึ้นมานะครับเมื่อกี้มันมีติดบ้างแต่มันติดยากมาก นะครับ ลำดับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบกับเครื่องอ่านบาร์โค้ดตัวนี้นะครับตัวนี้จะราคาจะแพงกว่าตัวที่ test เมื่อกี้ประมาณนึงเลยนะครับราคาแพงกว่าประมาณนึง นะครับแต่ตัวนี้ก็ยังไม่ถือว่าแพงมากราคาอยู่ในระดับกลางๆแล้วกันเดี๋ยวจะมาทดสอบดูนะครับกับบาร์โค้ดอันนี้บาร์โค้ดมาตรฐานนะครับ ก็ยิงติดปกติ นะครับ เรื่องของการสแกนติดเร็วเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ต้องคำนึงมากเพราะว่าธรรมชาติในการสแกนเนี่ย เราไม่ได้สแกน รัวๆอย่างนี้บ่อยนะเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเนี่ยความเร็วในการสแกนในการเลือกซื้อเนี่ยอาจจะมีผลค่อนข้างน้อย แต่ว่าให้ดูพวก การสแกนติดดีกว่านะครับถ้ามันไม่ติดมันก็คือไม่ติดเลยแล้วติดยาก นี่บาร์โค้ดเล็กนะครับแล้วดูอันนี้ยิงนะครับ อ่า อันนี้ผมจะไม่พูดนะว่ามันติดดีไม่ดียังไงท่านลองเทียบกับตัวเมื่อกี้ดูเองนะครับว่าก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ อันนี้บาร์โค้ดสีนะครับบาร์โค้ดยับยับนะครับ อย่างที่บอกว่า ก็ ก็ติดนะครับ บาร์โค้ดลังที่เมื่อเอตัวเมื่อกี้สแกนไม่ติดเลยนะครับ ตัวนี้สแกนติด อ่ะตัวนี้อ่ะเนื่องด้วยว่าบาร์โค้ดประเภทนี้มันสแกนติดยากมันอาจจะมีบางมุมที่ถ้าเกิดใกล้ไปอาจจะไม่ติด ต้องต้องอาจจะต้องถอยห่างหน่อย แล้วก็บาร์โค้ดประเภทที่เส้นบางเป็นพิเศษนะครับอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนื่องด้วยว่าตัวนี้มันบางมากถ้าเกิดระยะไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีอาการบ้างนะครับแต่ก็ยังถือว่าสแกนติด นะครับ สำหรับอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวที่มีราคาแพงสุดนะครับจริงๆมันเป็นเครื่องนับสต็อกที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมแล้วมันจะมีเครื่องสแกนบาร์โค้ดอยู่ในตัวอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวใช้งานร่วมกับแอปนับสต็อกของ POSPOS นะครับแล้วเดี๋ยวลองสแกนดูนะครับ อันนี้นี่ครับ อันนี้มาตรฐานบาร์โค้ดมาตรฐานก็ติดปกตินะครับ อันนี้บาร์โค้ดขนาดเล็กนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะก็ติดปกตินะครับ อันนี้เป็นบาร์โค้ดที่เป็นกล้วยนะครับบาร์โค้ดสีพื้นยับยับนะครับ แล้วก็บาร์โค้ดลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับบาร์โค้ดบางตัวนี้มันจะอ่านยากสุด ถ้าถ้าระยะระยะถ้าระยะได้มันก็อ่านได้ โอเค แล้วก็เครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับเครื่องสแกนเนี่ยส่วนมากถ้ายิ่งราคาแพงเนี่ยนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติที่ดีขึ้นผมใช้คำว่าดีขึ้นตามราคาแล้วกัน อย่างตัวเนี้ยเนื่องว่ามันแพงสุดเนาะแล้วมันเป็นเครื่องนับสต็อกที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นคือ เวลายิงบาร์โค้ดเนี่ย ระยะยิงมันจะเรียกว่าไกลมากแล้วกัน นี่ผมขยับออกมาเรื่อยๆมันก็ยังยิงติดอยู่นะครับ เนี่ยผมขยับไปจนจนตกเฟรมแล้วก็ ตัวเนี้ยในสเปคเนี่ยมันระบุว่าสามารถยิงไกลได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนจากระยะของวัตถุ นะครับถ้าเทียบกับเครื่องอ่านบาร์โค้ดตัวเนี้ยที่มันตัวนี้มันยิงได้ตัวนี้ยิงได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเริ่มห่างออกมาเนี่ย เห็นไหมครับมันจะมันจะอ่านไม่ได้แล้ว อ่ามันเพราะนั้นระยะของการยิงของบาร์โค้ดมันก็มีผลต่อคุณภาพกับราคาด้วย นะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มาแนะนำวิธีการเลือกซื้อเครื่องสแกนบาร์โค้ดอย่างง่ายๆนะครับว่าเครื่องสแกนบาร์โค้ดที่ราคาประหยัดราคากลางๆหรือราคาสูงเนี่ยมันส่งผลต่อการอ่านบาร์โค้ดยังไงนะครับถ้ารุ่นที่มันประหยัดเนี่ยมันก็อ่านได้รุ่นราคาประหยัดมันก็สแกนได้นะครับบาร์โค้ดมาตรฐานสิบสามหลักเนี่ยอ่านได้หมดแต่มันก็จะอ่านยากในบาร์โค้ดบางประเภทถ้าเป็นราคาที่มันสูงขึ้นมาก็ตามราคามันก็สามารถอ่านได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดต้องการให้มันใช้งานที่แบบยิงบาร์โค้ดได้ไกลๆบาร์โค้ดลังใช้งานในโกดังเนี่ยก็ต้องเป็นพวกเครื่องนับสต็อกเครื่องสแกนบาร์โค้ดแบบนี้ที่ราคาสูงๆซึ่งคลิปนี้อย่างที่บอกคลิปนี้สอนการเลือกอย่างง่ายๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่จะส่งผลต่อราคาของเครื่องสแกนบาร์โค้ดอื่นๆด้วยเช่นถ้าเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่มัน สแกน คิว อาร์ Code ได้ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับหรือถ้าเป็นเครื่องที่มันสามารถสแกนบาร์โค้ดที่เป็นบาร์โค้ดบนมือถือได้ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่มันอ่านบาร์โค้ดแบบไร้สาย สามารถใช้งานแบบ wireless หรือบลูทูธได้เนี่ยราคาก็จะสูงกว่าแบบมีสาย เพราะนั้นเนี่ยวิธีการเลือกซื้อบาร์โค้ดจริงๆยังมีอีกนะครับแต่คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบอย่างง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับแล้วสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องสแกนบาร์โค้ดก็สามารถติดต่อทีมงาน POSPOS ได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ